ไทยไม่กังวลกรณีกัมพูชาเชิญผู้สังเกตการณ์ลงพื้นที่ขณะที่ไทยเตรียมนำผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ชายแดนวันพรุ่งนี้
นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี เปิดเผยถึงกรณีที่กัมพูชานำคณะทูตจาก สิบสาม ประเทศ ประกอบด้วย สหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลี ออสเตรเลีย และประเทศสมาชิกอาเซียน พร้อมด้วยนักข่าวต่างชาติ ลงพื้นที่บริเวณปฏิบัติการทางการทหาร บริเวณพื้นที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี หลังการหยุดยิง ก่อนกองทัพบกลงพื้นที่ว่า เรื่องการลงพื้นที่ของแต่ละฝ่าย ไม่ใช่ประเด็นสำคัญว่าใครไปก่อนหรือหลัง แต่อยู่ที่การดำเนินการของไทย ซึ่งได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เก็บรวบรวมหลักฐานความเสียหายโดยเร็ว ก่อนที่ประชาชนในพื้นที่จะทยอยกลับเข้าบ้าน ด้านนายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวเรื่องเดียวกันว่า เป็นสิทธิ์ของกัมพูชา แต่ไทยไม่กังวล ในทางกลับกัน กัมพูชาต้องเป็นฝ่ายกังวลมากกว่า เพราะเป็นผู้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง อย่างไรก็ดีกระทรวงกลาโหมของไทย กำลังประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการนำผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ภายในสัปดาห์นี้ เพื่อให้ได้เห็นข้อเท็จจริง พื้นที่ที่ถูกทำร้าย เป็นประชาชนไม่ใช่ทหาร
เราไม่กังวล เพราะว่าผมเป็นเขาผมผมจะกังวลมากกว่า เพราะว่าเขาเป็นคนละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ไป observe เขาละเอียดจริงเขาคงเห็นความข้อเท็จจริงนะครับทำไมถึงลงช้าก็เพราะว่าเราคาดไม่ได้ว่าฝ่ายนั้นเขาจะละเมิดอีกเมื่อไหร่ มันก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของคณะผู้ช่วยทูตทหารที่เราจะพาลงไป แต่ผมยืนยันว่าจะมีการพาลงไปภายในอาทิตย์นี้ ก็จะได้ไปเห็นสถานที่จะได้ไปเห็นข้อเท็จจริง on the ground นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเท็จต่างๆ แล้วก็น่าจะได้เห็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับการทำร้ายประชาชนที่ไม่ใช่ทหาร น่าจะเป็นหลักฐานให้กับผู้ช่วยทูตทหารต่างๆ ที่โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เป็น observers นะครับ กลุ่มอาเซียน โดยเฉพาะยิ่งประเทศมาเลเซีย สหรัฐ จีน ประเทศเหล่านี้ก็ได้รับเชิญไปหมดแล้วนะครับ
ด้านพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกกล่าวว่า การที่ฝ่ายกัมพูชานำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศ เดินทางลงพื้นที่ปฏิบัติการทางทหาร บริเวณพื้นที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี จุดที่เคยมีการปะทะกัน บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา จึงมีภาพที่ปรากฏถึงความเสียหายจากการใช้อาวุธของทั้งสองฝ่าย ขณะที่กรณีของฝ่ายไทย มีแผนจะจัดกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวเช่นกัน แต่จะไม่เน้นการสร้างภาพแบบฉาบฉวยจะเน้นการสื่อสารเชิงคุณภาพ ซึ่งสิ่งที่จำเป็นต้องสื่อถึงประชาคมโลก คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือน โรงเรียน โรงพยาบาล ที่ฝ่ายทหารกัมพูชา จงใจพุ่งเป้าโจมตีไปยังเป้าหมายเหล่านั้น ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ทั้งๆที่พื้นที่ดังกล่าวอยู่ลึกเข้ามาภายในประเทศไทย และห่างจากพื้นที่สู้รบเป็นระยะทางกว่า สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร กองทัพบกขอยืนยันอีกครั้งว่าไทยปฏิบัติการเฉพาะต่อเป้าหมายทางทหารเป็นหลักเท่านั้น โดยยึดมั่นในกติกาสากลและย้ำว่าฝ่ายไทยไม่ได้รุกรานใคร แต่มีสิทธิชอบธรรมในการปกป้องประชาชนและผืนแผ่นดิน สัพทวีศรีวิบูลย์รายงาน